ครับ สวัสดีครับ ผมนะครับ ก็ จากเพจอะโวคาโดดอยเสือหลบนะครับ วันนี้ก็มาออกบูธในงาน อะโวคาโด Festival นะครับ ของตำบลรวมรวมไทยพัฒนานะครับ ก็ที่บูธนะครับก็จะมีสายพันธุ์พบพระศูนย์แปดนะครับ ไซส์เล็กนะครับ แล้วก็ ที เอ สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็สาม เป็นสายพันธุ์บลูนี่ครับ ครับสี่นะครับก็เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองครับ ของอในในอำเภอพบพระนะครับ ห้านะครับก็มีสายพันธุ์พบพระหนึ่งสี่ครับ หกนะครับก็เป็นสายพันธุ์พบพระสี่แปดครับ มีให้ชิมครับมีให้ชิมทุกสายพันธุ์ถ้าท่านใดที่จะแวะมามาชมมาเที่ยว ครับในงานนะครับ ก็ขอเชิญที่บูธได้ครับ มีให้ชิมทุกสายพันธุ์ครับ ครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สอง สาม เก้า เจ็ด สาม นะครับ ทางเพจก็ขายออนไลน์ทั่วประเทศครับ ส่งทุกจังหวัดทั่วไทยครับ ชื่อเพจ ชื่อเพจอะโวคาโดดอยเสือหลบครับ